เมื่อนี้จัดสองพันต้นครับ สองพันต้นยางละสองร้อยครับยางละสองร้อยต้น อันนี้ตะเคียนทองครับ ตะเคียนทองสองร้อย หกกันนี่ก็สองร้อยครับ ยางละสองร้อย ปลาดูก็สองร้อยครับ ปลาดูสองร้อย แล้วก็มา พระยอมลืมนาคือเก่าล่ะครับยางละสองร้อย สองพะยูงไหหลำ สองร้อยต้น ยางละสองร้อยต้นนะครับสอง ยางหน้าอีกสองร้อยต้นครับ พอดีงามๆประมาณสามสิบเซนครับพันต้นครับยางละสองร้อยต้น ยางหน้าเข้าไปบังมูมันตัวน้อยก็มูเลยบังไว้ แต่ว่าก็งามงามตัวน้อยก็ได้ ยางละสองร้อยต้น